ในเมื่อโกฮังนั้นจะเป็นพระเอกนะฮะใน movie ครั้งนี้ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของโกฮังแบบจัดเต็มกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนดราก้อนบอลซูเปอร์ทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนก่อนหน้านี้นะครับผมทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ movie ใหม่ของดราก้อนบอลซูเปอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งพวกเรานั้นก็ได้รู้แล้วแหละครับว่าวันฉายนะครับวันไหนก็สามารถย้อนกลับไปรับชมคลิปก่อนหน้าผมได้เลยนะครับก็พูดรายละเอียดเนี่ยปลีกย่อยนะครับโอ้เรียกว่าจัดเต็มเลยนะ แต่วันนี้นะครับเรามาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นคนนี้เลยนะครับก็คือโกฮังกับบทบาทที่เขานั้นนะครับจะเป็นพระเอกนะครับของ Dragon Ball Movie นะครับภาคที่จะถึงนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยจะไม่เรียกว่าพระเอกก็ได้นะผมว่าเป็น main หลักและการตัวหลักของภาคนี้นะครับผมว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับจะไปเรียกว่าพระเอกเนี่ยมันก็กระดูกกระดากปากใช่ไหมเพราะว่าพวกเรานั้นนะครับยังไม่ได้ไปดูเต็มๆนะครับอาจจะมีอะไรพลิกล็อกก็ได้ แต่เป็นอันว่าน่าจะเป็นการ confirm อย่างชัดเจนแหละครับว่า movie ครั้งนี้โกฮังนั้นนะครับจะมีบทบาทมากๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage ของผมนะครับก็พิมพ์ว่า OverReview สามารถรับชมได้ทั้ง สอง ช่องทางเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าเออ movie Dragon Ball นี้นะครับจะมีให้พวกเราได้รับชมแล้วนะ ก็จะฉายนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งเตรียมรับชมได้เลยนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่อันนั้นก็เป็นการฉายที่ญี่ปุ่นนะ ที่ไทยก็ต้องรอดูอีกที ซึ่งประเด็นหลักๆเลยก็คือนะครับ movie ภาคนี้นะครับจะกลับมามีเรื่องราวนะครับที่โลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนะครับเป็นการรุกรานนะครับแต่ว่าไม่น่าจะใช่จากคนนอกโลกและเป็นการรุกรานนะครับจากอดีตแก๊งนะครับที่ร้ายที่สุดในดราก้อนบอลนะครับเรียกว่าร้ายที่สุดได้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แก๊งนี้นะครับก็สร้างความบรรลัยวายป่วงมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ตั้งแต่โกคูเด็กๆเลย หรือแม้กระทั่งนะครับเป็นต้นกำเนิดของเซลล์นะครับก็คือแก๊งเรดริบบอนและหนนี้นะครับแก๊งเรดริบบอนนั้นก็มีจุดประสงค์บางอย่างที่ในเรื่องยังไม่ได้เปิดเผยนะครับโดยเนี่ยก็บุกมานะครับกระทืบพิโกโลนะครับและก็โกฮังนะครับที่อยู่ตรงนั้นด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมกันถึงแบบว่าเป็นการมุ่งเน้นไปที่พิโกโลกับโกฮังนะครับก่อนอื่นเลยถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าโกคูกับเบจิต้านะครับใน movie ครั้งนี้นะครับไม่น่าจะอยู่ที่โลกนะครับจึงทำให้นะครับไอ้เจ้าแกมมาหนึ่งแกมมาสองนะครับตัวร้ายใหม่นะครับของ movie ครั้งนี้เนี่ยก็เลยเข้ามาโจมตีนะครับโกฮังกับพิโกโลเพราะในตอนนี้นะครับหากแบบว่าไล่เรียงกันดูแล้วเนี่ยก็มีโกฮังกับพิโกโลนะที่แข็งแกร่งลำดับต้นๆโอเคแหละอาจจะมีหมายเลขสิบเจ็ดอยู่นะครับแต่ว่ามันสัมผัสพลังไม่ได้ไงมันสัมผัสพลังได้นะครับหลักๆที่เก่งๆในตอนนี้ก็คือโกฮังกับพิโกโลใช่ไหมก็ตามสูตรนั่นแหละครับในเมื่อพวกโกคูไม่อยู่โกฮังกับพิโกโลนั้นก็เลยจะต้องเป็นคนที่ปกป้องโลกนะครับจึงทำให้นะครับใน movie ภาคนี้นะครับโกฮังจะมีบทเด่นแน่นอนนะครับและน่าจะเป็น movie หนึ่งภาคนะครับที่ทำการผลักดันนะครับตัวละครหน้าใหม่นะครับหรือว่ารุ่นเด็กๆเนี่ยให้พวกเราได้รับชม เพราะอย่างตัวอย่างแรกนะครับก็มีใช่ไหมทางด้านของปังนะครับที่แบบว่ามาช่วยในการปกป้องโลก และหนนี้นะครับโกฮังนั้นก็ต้องปกป้องโลกด้วยเช่นกันนะครับก็ feel แบบว่าคุณพ่อเนาะก็ต้องผลักดันลูกตัวเองด้วย อีกไหนนะครับเป็นการปกป้องการรุกรานนะครับจากแก๊งเรดริบบอนซึ่งผมเชื่อว่าไอ้พลังของแก๊งเรดริบบอนนะครับที่มากันเนี่ยน่าจะไม่ได้แบบว่าแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการนะครับเหมือนมูฟวี่ภาคอื่นพอดูแล้วนะครับพลังเนี่ยคงอยู่ในระดับนะครับที่ทำให้โกฮังนั้นเหนื่อยในการต่อสู้เนาะแต่ว่านะครับถ้าถามว่าจะไปเทียบเท่าโกคูเบจิต้านั้นคงเป็นเรื่องยากนะครับเพราะไอ้สองคนนั้นเนี่ยมันระดับแบบโอ้โหเหนือไปไกลแล้วจึงทำให้ก็เลยตัดบทบาทนะครับก็คือไม่ให้เบจิต้านั้นนะครับมีบทบาทเยอะแยะมากมายอะไรในภาคนี้ซึ่งผมเชื่อว่าคงมาแหละแต่อาจจะมาแบบช่วงท้ายๆเลยนะครับและอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในการต่อสู้ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไหมโดยส่วนตัวผมรู้สึกโอเคนะเพราะว่าแหมมันก็หลายภาคแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นมูฟวี่นะครับมังงะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโกคูกับเบจิต้านั้นมีบทบาทเยอะแยะมากๆเลยทั้งที่วัตถุดิบในดราก้อนบอลนั้นมันมีเยอะนะครับมากกว่าที่สองคนนั้นนะครับเล่นในทุกๆภาคเลยด้วยซ้ำเพราะจริงๆนะครับมาเล่นประเด็นนะครับเกี่ยวกับรุ่นลูกเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจนะอย่างเช่นนะครับอย่างไอตัวอย่างล่าสุดที่มีกวางออกมานะครับผมก็ลองไปดูใน Twitter นะครับหรือแม้กระทั่งโอเคเทียบนะครับจากตัวผมเองนะครับผมยังรู้สึกว้าวเลยนะครับที่เห็นโกฮังออกมาอย่างนี้ก็คือมาจะเหนือความคาดหมายของใครหลายๆคนหรือใน Twitter นั้นนะครับก็พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นโกฮังเรียกได้ว่าร้อนแรงเลยนะครับมีแต่คนนั้นเฝ้ารอนะครับและอยากจะเห็นโกฮังนะครับในเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จัดเต็มในด้านการต่อสู้มันเหมือนเป็นการเติมสีสันและกันแล้วก็รสชาติใหม่ๆนะครับให้กับการ์ตูนดราก้อนบอลและน่าจะเป็นการปูเนื้อเรื่องหรือปูบทบาทสู่มังงะนะครับภาคต่อไปด้วยนะครับเพราะเชื่อว่าภาคกาโนรานั้นก็คงจะจบนะครับช่วงเดือนเมษาแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องมูฟวี่ต่อนะครับและอาจจะมีข่าวดีนะเกี่ยวกับการทำอนิเมะต่อก็เป็นไปได้เพราะหากนับนับรวมๆกันแล้วนะครับหากจะเอามาทำอนิเมะในตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีกี่ภาคอะนับภาคโบลี่ด้วยเพราะไงเขาต้องรีเมคมาทำใหม่ใช่ไหมภาคโมโรแล้วก็ภาคกราโนล่านะครับแล้วก็มูฟวี่ภาคใหม่นะครับมันจะมีทั้งหมดนะครับวัตถุดิบทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันที่สามารถทำอนิเมะได้แบบจัดเต็มหนึ่งซีซั่นเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหากนำมาทำจริงๆแล้วแล้วก็นะครับแฟนคลับน่าจะชอบนะครับซึ่งผมก็รอดูนะเพราะอย่างที่ผมพูดไปนะครับในเหล่าบรรดาอาต้องเรียกก่อนในบรรดาสามภาคละกันเพราะว่ายังยังไม่ได้ดูภาคใหม่ใช่ไหมครับผมชอบนะครับอย่างไอภาคโมโรมากๆเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันดูแบบว่าแปลกแนวออกไปและประสบผลสำเร็จด้วยนะครับอ่ะก็ต้องรอดูส่วนประเด็นโกฮังในภาคนี้ผมเชื่อว่าหากโกฮังมีบทเด่นๆจริงๆเราอาจจะได้เห็นโกฮังนะครับในเวอร์ชั่นเทพอีกครั้งก็เป็นไปได้เพราะว่าโกฮังนั้นนะครับก็ร้างสนามมานานใช่ไหมการต่อสู้นะครับจริงๆเนี่ยมันเริ่มไป sample ตั้งแต่ศึกสิบสองจักรวาลแล้วนะครับที่ไปปะทะกับจักรวาลอื่นๆซึ่งในอนิเมะเนี่ยโกฮังอาจจะดูไม่ค่อยประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่เนาะแต่ในมังงะเนี่ยประสบผลสำเร็จมากๆเพราะสามารถต่อสู้ได้สูสีกับเคปล่านะครับซึ่งเคปล่าเป็นการฟิวชั่นกันเนาะระหว่างนะครับคนจากจักรวาลที่หกก็คือชาวไซย่านะครับอย่างคาลิฟูล่านะครับกับเกลซึ่งไม่ธรรมดาเลยแต่โกฮังสามารถทำได้ดีนะครับและในหนนี้โกฮังนั้นนะครับก็เป็นซูเปอร์ไซย่าด้วยในการต่อสู้ซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้ร่างซูเปอร์ไซย่าของโกฮังนั้นไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเทียบเท่ากับร่าง ultimate นะครับหรือร่างผมดำแต่ก็โอเคนะครับผมว่าไอการต่อสู้เนี่ยมันคงจะมีอะไรแปลกใหม่นะครับเราจะได้เห็นร่างใหม่ของโกฮังก็ได้ในอนาคตนะครับเพราะอย่าลืมนะกันว่าปัจจุบันนี้โกฮังเนี่ยมันก็อยู่ค้างร่าง ultimate มานานแล้วใช่ไหมเพราะว่าเป็นร่างที่ปลดล็อกพลังที่มันสูงสุดแต่เชื่อว่าอนาคตนะครับหากจะมีการขายของหรือทำอะไรที่มันมากกว่านี้ อาจจะได้เห็นร่างใหม่นะครับที่มันดูดีนะครับแล้วก็น่าจะเต็มมากกว่านี้ด้วยซ้ำและหากมันมีอะไรนะครับที่ใหม่ออกมานะครับส่วนใหญ่แล้วตัวอย่างดราก้อนบอลนั้นไม่ปิดบังนะครับมาให้พวกเราเห็นได้หมดเลยเราลองย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับอย่างในอดีตเนี่ยอย่างภาคโบรลี่นะครับปี สองพันสิบแปด มูฟวี่เนี่ยการที่มานะครับของโกจิต้าเขาก็ไม่ได้กักอะไรนะครับเขาออกมาในตัวอย่างเลยนะครับคือ feel แบบฉันอยากจะขายของเต็มที่แล้วและในภาคนี้นะครับผมเชื่อว่าหากโกฮังนั้นพัฒนาหรืออัปเกรดตัวเองมานะครับโดดเด่นจริงๆคงได้เห็นร่างใหม่ของโกฮังนะครับแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับตั้งแต่ตัวอย่างเลยได้ซ้ำนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งตอนนี้เราต้องมารอดูแหละครับว่าตัวร้ายใหม่นั้นจะใช่ไอ้เจ้าแกมมาหนึ่งแกมมาสองจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ยังดูสำหรับผมนะยังดูไม่ได้แกร่งอะไรขนาดนั้นนะโอเคมันเก่งนะครับที่สามารถต่อกรกับโกฮังได้แต่ว่านะครับด้วยลุคของมันนี่แหละผมว่าอาจจะมีตัวร้ายอื่นนะครับในการแอบแฝงมาอีกหรือไม่นะครับด้วยความที่ว่าองค์กรเรดริบบอนนั้นมันเป็นองค์กรที่เก่งก็จริงนะแต่ด้วยความที่ว่าเป็นองค์กรที่มนุษย์ทำอะอะไรอย่างนี้ครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะไม่สามารถสร้างหรือทำเทคโนโลยีอะไรนะครับที่มันเหนือไปกว่าชาวไซย่าได้แล้วคงจะได้เห็นอะไรนะครับที่มันล้ำๆมานะครับ feel แบบว่าเป็นบอสลับอีกทีหนึ่งนะครับตามสไตล์ดราก้อนบอลก็เป็นไปได้ซึ่งในตอนนี้นะครับเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าโกฮังในบทบาทพระเอกนั้นนะครับจะมีบทบาทโดดเด่นเนี่ยสมกับการเป็นพระเอกในภาคนี้จริงหรือเปล่าและพี่แกนั้นนะครับจะอัปเกรดความสามารถไปมากแค่ไหนนะครับซึ่งวันหลังอาจจะทำประวัติโกฮังก็ได้นะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับถามว่าโกฮังนั้นยังมีจุดอ่อนจุดด้อยอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตอนเนี้ยความแข็งแกร่งมันก็แกร่งระดับสูงเลยนะเพียงแค่ว่าโกฮังนั้นนะครับยังขาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่พัฒนากลับมานะครับในจุดสูงสุดของตัวเองให้ได้เพราะการที่โกฮังนั้นถูกปู่ไคโอชินนะครับในการปลดพลังของตัวเองออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วแหละครับว่าเป็นการปลดพลังนะครับที่มีทั้งหมดของโกฮังออกมาแล้วเท่ากับว่าจริงแล้วโกฮังนั้นแข็งแกร่งได้เพียงแค่ระดับนะครับในภาคจอมมารบูแต่นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีการ adapt ไปนะครับหรือว่าแถไปนั่นแหละครับให้โกฮังนั้นฝึกฝนนะครับจนเหนือไปกว่าร่าง ultimate ก็ได้ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าดราก้อนบอลจะทำมันก็ทำได้และก็ต้องรอในการรับชมนะครับและอาจจะเป็นตัวหลักตัวใหม่ในภาคต่อๆไปของดราก้อนบอลก็เป็นไปได้ซึ่งผมก็บอกเลยแหละครับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยการมีตัวหลักเพียงแค่โกคูกับเบจิต้าสองคนมันรู้สึกจำเจเกินไปแล้วอยากให้มีนะครับตัวหลักอื่นมาบ้างนะครับอย่างเช่นโกฮังโบรลี่อะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้มีสีสันมากมายไม่ได้หมายความว่าจะให้ปลดระวางนะครับหรือว่าไม่ต้องเอาโกคูกับเบจิต้ามาเอามาเป็นตัวหลักเหมือนเดิมแต่ถ้ามีตัวหลักเพิ่มมาเป็นสี่คนนะครับบทมันจะดีกว่านี้มากๆเลยนะครับมันจะมีการเกลี่ยกันมีการต่อสู้กันที่สนุกสนานเหมือนที่เราได้ดูนะครับตั้งแต่ดราก้อนบอลภาค Z นะครับและเป็นไงกันบ้างครับทุกคนรู้สึกยินดีปรีดากันไหมกับโกฮังนะครับในบทบาทที่เขานั้นจะเป็นพระเอกนะครับหรือว่าบทบาทเด่นๆอีกครั้งหนึ่งละกันก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จริงๆน่าจะเป็นการพูดแนวความรู้สึกมากกว่าแล้วก็มาวิเคราะห์แหละครับว่าโกฮังนั้นจะมีบทบาทเด่นๆนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับก็อย่างที่ผมพูดไป บทเด่นๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโกคูกับเบจิต้าไม่อยู่ไงโกฮังนะครับก็คือเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดและที่จะต้องปกป้องโลกในปัจจุบันนี้นะครับเออมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจและน่าดูมากๆเลยนะครับสำหรับภาคนี้และเพื่อนๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มาอยากให้มีใครเด่นๆอีกหรือเปล่าในอนาคตนะครับจริงๆมันค่อนข้างคล้องกันนะกับคลิปที่ผมทำไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นยุคใหม่ของดราก้อนบอลนะครับนี่แหละมันเริ่มมีการปูบทบาทยุคใหม่แล้วก็ไล่ตั้งแต่โกฮังมานะครับอาจจะต่อถึงรุ่นลูกของโกฮังอย่างปังอีกในอนาคตก็เป็นไปได้และเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ